อ้อโหเหมือนว่าข้อเสนอแรกของแมนยูยังไม่โดนใจดาบิด เดเคอาลามะคนนี้เลยนะครับมีรายงานล่าสุดจากเดลันติครับเปิดเผยว่าตอนนี้ทางดาบิด เดเคอาครับนายประตูคนเก่งของแมนยูได้ตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอต่อสัญญาฉบับแรกออกไปแล้วด้วยนะครับโอ้โหมาตามกันหน่อยครับน่าสนใจมากๆเลยเราต้องบอกว่าดาบิด เดเคอาครับกำลังอยู่ในสัญญาปีสุดท้ายกับแมนยูแล้วก็มีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีกหนึ่งปีครับแต่ว่าแมนยูตัดสินใจแล้วว่าไม่ใช้ออปชันนี้นะครับตอนนี้คือว่าเดเคอารับค่าเหนื่อยมหาศาลกับแมนยูนะครับสัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัญญาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับซึ่งแมนยูต้องการให้เขาลงนามในสัญญาใหม่พร้อมลดค่าเหนื่อยลงมาครับ แต่ว่าจางเดเคอาซึ่งเป็นประตูที่มีค่าจ้างแพงที่สุดในโลกรู้ดีว่าเขาจำเป็นต้องลดค่าเหนื่อยเพื่ออยู่ในแมนยูต่อไปแต่ว่าข้อเสนอที่แมนยูยื่นไปให้ครั้งแรกตอนนี้ครับยังไม่พอใจสำหรับเขานะต้องบอกเลยว่าเดเคอาเชื่อว่าเขายังสามารถเป็นมือหนึ่งให้แมนยูได้และเขาเองยังโชว์ช็อตเซฟแต้มให้กับทีมได้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วในฤดูกาลนี้นะครับคือจะบอกว่าฟอร์มการเล่นนี้ก็ควรถูกสะท้อนออกมาในรูปแบบค่าเหนื่อยของเขาซึ่งเชื่อว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองฝ่ายทั้งแมนยูแล้วก็เดเคอาจะเจรจาต่อรองกันได้ลงตัวและยังเหลือเวลาอีกมากในการพูดคุยเรื่องนี้ด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วว่าสัญญาใหม่ของดาบิด เดเคอากับแมนยูจะเป็นยังไงต่อไปแต่ข้อเสนอแรกตอนนี้เหมือนว่าชาเดเคอาครับได้ปัดไปก่อนแล้วนะครับยังไม่พอใจสำหรับเขาต้องมาตามจริงๆว่าอนาคตของลามะกับแมนยูจะเป็นยังไงต่อไปครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้แมนยูควรเสนอค่าเหนื่อยให้เดบิด เดเคอาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม